ปรากฏการณ์เจนนี่เนี่ยจะถือว่าเป็นบรรทัดฐานใหม่ของวงการขายออนไลน์หลังจากนี้แน่นอน เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็คือแบบร้อยกว่าล้านแล้วใช่ไหมไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆ แล้วก็คือเป็นการรวมตัวของผู้คนคนวงการบันเทิงทั้งอินฟลูเอนเซอร์ทั้งแบบดาราต่างๆที่ขายออนไลน์แม้แต่แบบพี่หนุ่มกรรชัยทุกคนที่มีแบรนด์อะวิ่งเข้าหาเจนนี่และเชื่อว่าตอนแรกเนี่ยหลายคนก็มีกระแสว่าเฮ้ยทำได้จริงหรือเปล่ามัน make หรือเปล่าตัวเลขมันวิ่งหรือเปล่าแต่เชื่อเถอะว่าการการันตีจากดาราที่วิ่งเข้าหาเนี่ยเพราะว่าเขาต้องมีการจ่ายตังค์มีการดีลกันเกิดขึ้นเออเมพีมายานู่นนี่นะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบหลายคนที่วิ่งเข้าไปเนี่ยคือตัวเลขเนี่ยเขาต้องส่งยอดให้กับเจ้าของแบรนด์ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะการันตีได้ว่าอันนี้คือขายได้จริงบวกกับจังหวะเนาะกระแสต่างๆทั้งกระแสไม่ว่าจะเป็นด้านลบด้านบวกมันมาคล้องจองพอดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบางบางแบรนด์เนี่ยที่เขาเข้าไปเนี่ยเขาเน้น volume เขาไม่ได้เขาเรียกอะไรเขาเขาหั่นราคาทำให้ผู้บริโภคอ่ะมันได้ประโยชน์ไงแล้วเวลาดารามาเยอะมันไลฟ์มันเหมือนเป็น entertainment อีกอย่างหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจับตาดูได้เลยว่าหลังจากเนี้ยเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยจะเป็นอีกบรรทัดฐานหนึ่งของการที่ใครที่อยากจะขายของเนี่ยอาจจะต้องไปผ่านเจนนี่อ่ะเหมือนเจ้าใหญ่ในตลาดที่เรารู้อยู่แล้วว่าก็จะมีพิมรี่พายแล้วก็คุณวินถูกไหมอ่ะสองเจ้านี้ก็คือยืนครองตลาดมาอย่างยาวนานมากๆเนาะแล้วก็ถามว่ากระแส drop ไหมไม่ drop หรอกเขาก็ยังมีฐานแฟนที่อยากจะสนับสนุนอยากจะซื้อเขาแต่ว่าเจนนี่เนี่ยจะเป็นบรรทัดฐานใหม่เป็นรูปแบบใหม่ๆเป็น pattern แบบบ้านๆที่ไม่ได้แบบเออ official แบบแบบสองคนนั้นขนาดนั้นแต่ว่านึกออกไหมยุคนี้แม่งแบบมีมือถือหนึ่งเครื่องกับความ entertainment กับความจริงใจหรืออะไรไม่รู้อะเราตัดเราก็กดซื้ออะบางทีเราอะไรอะไรเด้งมาแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันมันไม่ได้เหลือแบบฟ้าแรงอะกับสิ่งที่เราจะซื้ออะนึกออกไหมแล้วก็ราคาที่มันดีดีลที่มันดีอะคนมันก็กดอย่างรวดเร็วอะก็ไม่แปลกใจว่าทำไมเงินถึงไหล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 ขนาดนั้นในขณะที่เงินไหลได้เงินเป็นเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็โดนด่าอยู่ดีไม่ว่าจะเป็นทั้งทำดีหรือทำไม่ดีก็โดนด่าอยู่ดีแต่ว่าก็เชิดเถอะไม่ได้ต้องสนใจแล้วเพราะว่าแบบเงินมันกองอยู่ตรงหน้าแล้วอะคือก็ด่าก็ด่าไปไม่มีผลอะไรอยู่แล้วทั้งเรื่องการแบ่งแบ่งสัดส่วนให้เพื่อนบูมไหมซึ่งล่าสุดก็มีเอ่อเหมือนมีข้อมูลออกมาแล้วว่าแบบเหมือนบูมจะได้ประมาณแบบ สองสาม ล้านอะไรเงี้ยต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าแบบเพื่อนจะแบ่งให้อะไรอย่างเงี้ยในการมาช่วยไลฟ์เพราะว่ามีคนออกมาบอกว่าเอ๊ะ เพื่อให้เพื่อนน้อยไปหรือเปล่า หรือว่าแบบยังไงอะไรถึงอีกคนพวกนี้มันก็รู้ดีเนาะว่าเขาให้เท่าไหร่อะไรยังไง แบบว่าแล้วบูมได้เท่าไหร่อะไรยังไงทำไมแบบแบ่งให้เพื่อนไหมกับรายได้ที่ได้มาขนาดนี้ อ่านี่ก็จะเป็นดราม่าในช่วงที่แบบอ่ากระแสขึ้น หรือว่าฝั่งแม่เอง หรืออะไรเองต่างๆ เนี่ยก็จะอยู่ในจักรวาลของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแหละ แต่ว่าวันนี้ก็คือแบบมันคือแบบ บรรทัดฐานใหม่ของจริง ซึ่งคิดว่าจะยังอยู่ อีกสักพักหนึ่ง เพราะว่า เชื่อว่าจะมีหลาย ๆ แบรนด์หลาย ๆ คนเนี่ยอยากจะดิวเข้าไป อยากจะเข้าไป เนาะสมมุติว่าจ่ายสมมตินะ เราไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ สมมุติว่าจ่ายเจนนี่หนึ่งล้านบาท แบรนด์ขายได้แปดล้านเก้าล้าน ก็คือคุ้มแล้ว ถูกไหมเออ มันก็คือแบบเหมือนสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับผู้ชมได้ได้ดูด้วย แทนที่จะเป็นเจ้าเดิมๆที่เคยอยู่ในตลาดอย่างเงี้ย ก็ลองเป็นเจ้าใหม่ ๆ เป็นกระแสใหม่ ๆ เป็นอะไรใหม่ ๆ ก็ติดตามดูแล้วกันว่า มันจะเป็นแบบนี้จริงไหม แต่ฉันเชื่อว่ามันจะเป็นแบบนี้ เพราะว่าหลายคนอยากจะเห็นมันเห็นตัวเลขแล้วมันแบบ มันเห็นตัวเลขมันเห็นยอดวิ่งแล้วก็คนขายมันก็ชื่นใจอะเนาะคือแบบถ้าเป็นเราแบบอุ้ย มันแบบ มันไหลอะเคยไปเจอคนที่เขาขายดีเหมือนกัน เออ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ขายดีเท่านี้ แต่ว่า ก็มันยอดมันก็ไหลตลอดเวลาไหลไปตลอดเวลาทุกวัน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 เขาก็รู้สึกว่าเออแบบเนี่ยเขาก็ชื่นใจแล้ว แต่อันเนี้ยคือมันน่าจะแบบอะไรที่แบบโคตรชื่นใจ เพราะฉะนั้นติดตามดูนะคะ กระแสนี้ เรียกว่าปังโคตรๆจริง ๆ อ่ะ ตามดูแต่ว่าก็มีคน มีคนแบบพร้อมจะดราม่าทุกเรื่องอะภาษีส่งหรือเปล่า ขายได้จริงไหมอีตัวเลขนี้มันวิ่งจริงหรือเปล่าก็พวกดาราเนี่ยอยู่ดีๆก็ไปเกาะกระแสเขาทั้งที่ตอนแรกก็ไม่ได้สนับสนุนเขา หลายสิ่งอย่างเกิดมาเกิดเป็นเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น แต่ว่าตัวนี้นอนกอดเงินหนึ่งร้อยกว่าล้านแล้ว ก็ happy ใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะ หรือว่าใครได้กดซื้อบ้างก็ไหนแชร์มาสิว่าเธอซื้ออะไร ส่วนตัวยังไม่ได้ดูไม่ได้ดูแบบดูผ่านๆไม่ได้เข้าไปดูจริงจัง แต่เพราะว่าเขาไลฟ์มาราธอนโคตรๆ